สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผม Kaw HuntsMan ครับก็ในคลิปนี้ผมจะมารีวิว ตัวจอยเกมมือถือนะครับสำหรับเล่นเกมนะครับ ก็ผมสั่งซื้อมา 3 อันแล้วนะครับ ก็อันนี้เพิ่งจะมาถึงนะครับอันแรกที่ผมสั่งซื้อมานะครับ ก็เป็นอันธรรมดานะครับ ยืดข้างๆนะครับ มันจับถนัดมือนะครับ แต่มีปัญหาอยู่ตรงที่สายเสียบตรงนี้นะครับ มันติดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งผมก็เลย เอาออกนะครับ ตรงนี้ออกก็อันที่2นะครับ ผมสั่งซื้อมามันมีพัดลมด้วยนะครับสำหรับเล่น4นิ้วนะครับ ก็มี ปุ่มตรงนี้ด้วยนะครับ2อันนะครับ แล้วก็มีพัดลมนะครับ มีพัดลมกดปุ่มตรงนี้ มีแบตอยู่ด้านในด้วยนะครับ แล้วก็อันที่3นะครับ ผมสั่งซื้อมาของจะมาถึงเพิ่งจะมาถึงนะครับ มันเล่น ใช้เล่น6นิ้วนะครับ ก็สำหรับเกมที่ผมเล่นอยู่ก็มีอยู่เกมเดียวนะครับ ก็เป็นเกม PUBG Mobile นะครับ จอยพวกนี้นะครับก็สามารถเล่นกับเกมพวก Battle Royale ได้อะไรพวกนี้ก็เล่นได้ทั้งหมดนะครับ ที่ผมสั่งซื้อมาเพิ่มนะครับ เพราะว่าเหตุผลตัวนี้นะครับมันอยู่ใกล้กันเกินนะครับ เวลาใส่โทรศัพท์นะครับโทรศัพท์มันจะออกจากด้านข้างนะครับ ตัวนี้มันยืดจับจากด้านบนแบบนี้นะครับ ก็อันนี้มันจะยืดออกจากด้านข้างนะครับ แล้วก็ในรายละเอียดนะครับเขาบอกว่าจะแถมพวกแถมมันจะมีแถมสายชาร์จให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาแกะกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เล่น6นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับเล่น6นิ้ว เดี๋ยวมาแกะดูนะครับ นี่นะครับนี่นะครับเป็น กล่องแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีการกระแทกนะครับ ไม่เป็นอะไรนะครับก็ตรงนี้เป็น ใบจ่าหน้าซอง เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่เป็นไร นี่นะครับ เป็นแบบนี้เลย มาพอดีกล่องนะครับ ก็เดี๋ยวแกะดูนี่นะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ก็มาเป็นแบบนี้นะครับ รูปมันเป็นแบบนี้นะครับ มี6นิ้วนะครับ ตัวช่วยปุ่มกด ตัวช่วย ปุ่มช่วยกดตรงนี้นะครับ มี4อันนะครับ ก็สำหรับ คนที่ชอบเล่นเกมนะครับ มาดูนี่ครับด้านในมีสายชาร์จมาให้ครับ ก็ตามที่เขาระบุไว้นะครับมีสายชาร์จนะครับ ก็มีจอยเกมนะครับ ด้านในไม่มีคู่มือไม่มีอะไร ไม่เป็นไรนะครับแบบนี้นะครับ ก็มาแกะดูด้านในกันนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ มีแถมลูกยางกดมาให้ด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ มีความแตก สองอันนี้นะครับ มีปุ่มกดตรงนี้4ปุ่มนะครับผมก็นี่นะครับ แล้วก็4ปุ่มสำหรับเล่น6นิ้วนะครับ ผมมีมือ2นิ้วแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับ มีพัดลม ขนาดเล็กนะครับ เล็กกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเกม มาแกะกล่องให้ดูเฉยๆนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นให้ดูนะครับ เพราะว่า โทรศัพท์ที่เล่นเกมนะครับถ่ายวิดีโอให้ยูชมอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องพัดลมนิดนึงนะครับ ก็ มีสายชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ เสียบชาร์จกับอะแดปเตอร์โทรศัพท์เหมือนเดิมนะครับ เสียบชาร์จอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็มีปุ่มปิดเปิด พัดลมนะครับเปิดดูนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ มองเห็นหรือเปล่านะครับ ก็เปิดสวิตช์ปุ๊บ พัดลมหมุนนะครับ มีลมออกด้วยนะครับ ลมออกเย็นๆ แต่มันผมว่าลมมันเบาๆนะครับ แบบนี้นะครับ ใช้ได้นะครับใช้ได้ อันนี้นะครับมีปุ่มกดแล้วก็มีไฟด้วยนะครับ นี่ครับมีไฟบอกสถานะว่ากำลังเปิดอยู่ แล้วก็ตัวนี้นะครับมันมี USB แบบ เป็น power bank ให้กับโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ผมจับไม่ถนัดมือนะครับ ก็เลยสั่งตัวนี้มาแทนนะครับ นี่ครับพัดลมตัวนี้จะแรงกว่านะครับ ตัวที่ผมสั่งซื้อมาอันครั้งที่สองนะครับ อันแรกนี่ไม่มีครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นตัวจับธรรมดาแต่ผมเล่นตัวนี้อยู่นะครับ เพราะว่าผมจะถนัดมือมากกว่านะครับ เวลาใส่โทรศัพท์มันจะยืดออกนะครับ ก็เล่นได้พอดีนะครับ แต่ตัวนี้ มีตัวช่วยยิงมาเป็น 6 นิ้วนะครับ ก็สำหรับ คนที่มีโทรศัพท์แบบ gaming phone นะครับ ก็เหมือนกับมันมีปุ่ม Air Trigger อยู่ด้านบนด้วยนะครับ ก็สามารถเล่น 8 นิ้วได้เลยนะครับ ผมว่ามันเล่นได้นะครับ นี่นะครับเป็นถ้าไม่ใช้พวกนี้ก็สามารถพลิกแบบนี้ได้นะครับ พลิกขึ้นไปนะครับ แต่พัดลมผมว่ามันเล็กไปนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ราคา 149 บาทนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็ 120 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้อันละ100ครับ ผมซื้อมาสักพักนานแล้วนะครับตัวนี้100ถ้าจะไม่ผิดนะครับ101ครับ ตัวนี้100กว่าบาท อันนี้ก็100กว่าบาทนะครับ ก็ ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟบอกสถานะนะครับ ว่ามันเปิดปิดนะครับ แต่พัดลมมันหมุนนะครับพอเปิดสวิตช์เดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ เปิด ตรงนี้เป็นรูชาร์จนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ พอเปิดปุ๊บนะครับ นี่ครับพัดลมหมุนนะครับ ก็มีลมออกมา เย็นๆนะครับ ระบายความร้อนได้ดี นะครับ โอเคนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ส่วน ด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถดึงออกมาเป็นตัวตั้งได้นะครับ แบบนี้นะครับ ปิง ตัวสับนะครับ ไว้ดู YouTube ดูหนังอะไรแบบนี้นะครับ ก็ล็อกกับด้านบนแบบนี้นะครับ ล็อกแล้วก็ตั้ง แบบนี้ได้นะครับ ตัวนี้ผมว่าน่าจะได้อยู่ แต่ว่ามันมีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับ ผมว่า รูเสียบข้างๆตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงกับตัวเสียบรูแจ็คหูฟัง 3.5 นะครับ ตัวนี้น่าจะติดนะครับ ตัวนี้มันไม่ติดนะครับ ตัวที่2นะครับ เพราะว่ามันดึงขึ้นด้านบนนะครับหนีบด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็จะปล่อยโล่ง ตัวนี้น่าจะได้แต่ว่าผมจับไม่ถนัดมือนะครับ ก็เลยสั่งตัวนี้มาแทน นะครับ ก็ มารีวิวให้ดูนะครับมาแกะกล่องให้ดูนะครับสั่งจาก ลาซาด้า นะครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อ คุณผู้ชม สนใจที่จะสั่งซื้อนะครับก็ประมาณนี้ครับตัวนี้149 บาทนะครับรวมค่าส่งก็170 178นะครับตัวนี้นะครับอันนี้120กว่าบาทตัวนี้นะครับ ก็คลิปนี้ผมไม่ได้เล่นเกมให้ดูนะครับเพราะว่า เล่นอยู่เกมเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับใช้ได้เลยนะครับ6 นิ้วนะครับนี่นะครับ1 2 3 4แล้วก็หัวแม่มือ ถ้ามีไอติ๊กเกอร์ด้านบนนะครับเป็น ตัวสับ gaming phone นะครับก็กดผมว่า8 นิ้วได้เลยนะครับก็ น่าจะ <laughs> ใช้ได้ครับผมก็100 กว่าบาทประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมมาแกะกล่องให้ดูเฉยๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น จอยเล่นเกมสำหรับมือถือนะครับก็แถมที่ชาร์จมาให้แล้วก็ในกล่องมัน เป็นภาษาจีนทั้งหมดนะครับก็ไม่ได้ใจหน้าตามนี้เลยนะครับผมสั่งประมาณ3 วันนะครับตัวนี้มาเร็วนะครับ3 วันของมาถึงนะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับก็สำหรับท่านคุณผู้ชมที่สนใจที่จะสั่งซื้อก็ประมาณนี้นะครับ ราคาผมว่าไม่แพงนะครับ100 กว่าบาทตัวนี้จับถนัดมืออยู่นะครับถ้าไม่ใช้ก็สามารถพลิกขึ้นบนนะครับได้นะครับมีพัดลมระบายความร้อนให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ